สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Cavity เช่นเคยนะครับ วันนี้มาพบกับคนในฝันนะฮะที่เขาเข้าฝันผมมาไว้นะครับ ว่าเขาจะเป็นใครไปรับชมและรับฟังได้เลยไป
จี ซี บู
เรียบร้อยเดี๋ยว
จีซีบู
มามา
ไดโน ไดโน
เจดีไปอยู่เกี่ยวมามาใช่ป่ะ
สวยป่ะลุงลุงลุงสวยไหม
มันจะนี่จะใช้ไปจกปูน
สวยเลยมีแบบ
โอเค
สติกเกอร์กระจกแตกอะลุงโคตรสวย
ฮะ
แล้วมามาเอา
ใครกระจกแตกวะเอ้าใครมัน
สติกเกอร์กระจกแตก
ใครมันเล่นอะไรมันอะ
ปาปาลงปะ
สนอีกแล้วลูลูคัสสนอีกแล้วสนไปไหมเนี่ยลูคัส
ผมเองกระทืบรถลุง <laughs> ไปครับไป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 
ไปกดจีข้างหลังเลย <laughs> เดี๋ยววะ
ดูไปร้านแต่งตัวข้างหลังก็ได้ลง
โอเคโอเค
เดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลเลย
ไอ้กดทำไมกดจีข้างหลัง กดจีทำไม
ผมก็ไปโรงพยาบาลไปเอารถก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงเพิ่งปรับไมค์ มันถอยรถไม่ได้วะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอารถเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย เออ
เฮ้ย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 
โคตรเท่เลย
เอารถเป็นไรอ่ะ
รถไฟฟ้าไง
เฮ้ยเท่จัด
รถไฟฟ้ารถไฟฟ้า
รถเป็นไรอ่ะ
เท่จัด
ไม่ใช่ไม่ใช่รถลงเป็นไรอ่ะ
อ๋อ ลุงกดเขาลุงกดไอเนี่ยข้างบนดีลีฟอะปุ่มข้างบนดีลีฟอะ
เท่จัดเท่อะไรวะ
อินเสิร์ตอ่ะ
คนที่อะไรวะ
อ่ะหายป่ะ
เออมันเป็นไรวะ
แอดไม่ขับเหรอ
นั่นแหละปุ่มข้างบนดีลีฟอะมันเป็นเป็นโหมดเดฟโหมดเดฟโหมดเดฟ
อ๋อ
หายอย่างเงี้ยรถจะลงอะ
ตามหาคนในฝันชื่อเดโน โอเนีย
เออ
ฮะ
ไดโนอะ
ขับเครื่องบินแอดมิน
ดูดูไปร้านแต่งตัวก่อนได้ไหมเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
ไอ้เหี้ย
เยี่ยมครับพี่ อะไรชั่วโมงครึ่งผมยังไม่งอมเลย
ลุงโหล
ปะปะปะ
ว่าว่า
โหลโหล อยู่ไหม
ว่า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 
โอเคนึกว่าลุงไม่อยู่ลุงเงียบ
โรงพยาบาล
อยู่อยู่
อยู่ไหนอะ
โรงพยาบาล
อยู่อยู่
ลุงอยู่ไหนอะ
ฮะ
ปะปะโรงพยาบาลเลยลุง
ลุงอยู่ไหนอะ
โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาล
โอเคครับ พอจะไปฮิวเลือดด้วยเมื่อกี้ขับรถแอดมินเกือบตายเหี้ย ใครมาจอดรถตรงนี้วะ
โอเคเข้าวอร์ดละ แล้วขอ
ถามให้หน่อยถาม
นานๆทีจะได้มา
รถ รถแอดมินที่บินได้แอดมินบอกว่าแม่งวิ่งเกือบวิ่งแตะสามร้อยเลยอะ
ถามให้หน่อย
เหี้ย
เออมันแรงมันแรง
สามร้อยเลยเหรอ
เวอร์เกิน ใช่ใช่ เวอร์เกินไอ้เหี้ย
ก็ ที่กลับมาที่นี่ก็ดีเหมือนกัน ไม่ได้ชินกับบรรยากาศนี้มานานละไปอยู่ไปอยู่อู่ช่างนานเกินไป
เฮียรถกูจะพังไอ้เหี้ยเค
รู้เปล่าลุงอยู่อู่ช่างอ่ะโอ้โหโคตรว่างอ่ะตอนเช้าเช้าอ่ะเขาเปิดลำโพงเต้นกัน
รถลุงจะพัง ทำอะไรนะ
เปิดเปิดเปิดลำโพงเต้นกันอยู่หน้าอู่อ่ะ
เออนี่เชื่ออยู่หรอกไอ้เหี้ย
โคตรว่างอ่ะ
เปิดมาไม่มีอยู่เก้าคน คนน้อยชิบหาย
ลงไปด้วยแหละ
เอ้ยไดโนอยู่แถวนี้วะ
เมื่อเช้า
หลบหน้าไดโนอยู่นะ
เอ้ยลุงลุง กลับละกลับละ
หลบหน้าไดโนอยู่นะ ไดโนอยู่แถวนี้วะ
เฮ้ยเราไม่หายไป
กลัวอย่างเดียวกลัวไดโนอยู่แถวนี้
ใครอยู่ในไดโนเสาร์
คนในฝัน
อ๋อ
ลุงไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่นี่ไงอยู่ในโรงพยาบาล
เอาใช่เหรอลุงอยู่โรงพยาบาลเหรอ
อ้าว โรงพยาบาลเนี่ย
เออว่ะ
อ้าวอะไรวะเนี่ย
ผมไม่เห็นไง
โอ้โหจบละไดโนไดโนไม่เห็นเลยวะไปไหนวะ แล้วบอกไม่อยู่
ไม่ยังไม่มา
อ่าสวัสดีครับเสี่ย
ไม่รู้จักแล้วไม่รู้จัก
สวัสดีครับ
ใครวะลุงเขาคือใครก็ไม่รู้เรียกผมซันนี่
สวัสดีครับ
สมยศเป็นผู้เล่นใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
มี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 ใครรู้จักคนในฝันผมไหมครับ ชื่อไดโนครับ
ไดโนอะ เด็กเขารู้จักกันเต็มเลย
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
หมอรู้จักทั้งนั้นอะ
หมอ อย่าปล่อยให้ลุงเหงาสิ รู้จักคนในฝันลุงไหมชื่อไดโนอะ
ว่า
โอ้โหชื่อ
ไดโนอีกแล้ว
ใช่รู้จักคนในฝันไหม
คนเนี้ย
กูไม่อยากยุ่งเลยอ่ะ
ชื่อไดโนคนนี้คน
ได้อ่ะ
รู้จัก
แม่งมีคนตามหา
คนไหน
ใช่ไหมบอสใช่
คนไหนคนไหนคนไหน
ไม่คุ้นได้ไงอ่ะ
คนคนในฝันลุงอ่ะเมื่อคืนเอ้ยเมื่อเมื่อเช้าเข้าฝันอยู่
เปิดเพลงในโรงพยาบาล
บอกว่าบอกว่ามาตามหาลุง
มีแบบบอส
เดี๋ยวลุงจะฝันร้ายนะลุง
ลงไม่ใช่
ใช่
ถ้ามา
ไดโนบอกไดโนตามหาอยู่
ถ้ามาจะมี
ลุงจะฝันร้ายนะลุง
ฮะ
เดี๋ยวลุงฝันร้ายนะลุง
ยังไงอ่ะ
ไม่รู้ไม่บอก
ไดโนอยู่ในในโรงพยาบาลตอนนี้
อย่าบอกนะว่าลุงมา
ซันนี่
สวัสดีครับเสีย
จักรยานผม
สวัสดีครับเสีย
เสีย
ซันนี่
ซันนี่
ครับเสีย
เสีย
เฮ้ยเจอจักรยาน
พูดผิด
เสีย
ชมพูชมพู
เสีย
ฝันร้ายวะ อะไรวะเนี่ย อะไรเขาบอกเขาบอกลุงจะฝันร้ายคืออะไรวะ มันมีวลีเด็ดอะไรวะเนี่ย ฮะ ฮัลโหล
เฮ้ยเสียงเหมือนกันเลย
ครับลุงลุงว่าอะไรนะเมื่อกี้
ฮะบอกว่ามีวลีเด็ดอะไรวะไดโนเนี่ย
ผมไม่รู้เหมือนกันนะ
อ้าวแล้วซันนี่ออกวอลแล้วเหรอ
น่าจะใช่
แล้วใครบอกแล้วใครบอกว่าผมจะออกจากประเทศ
อะไรนะ
เออผมเป็นคนบอกเองนี่หว่า เยอะหลอนหมดละ
เออ
ไอ้บอกหน้าหน้าสถานีลืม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 
ลูกทะเลาะกัน
แล้ววัวแม่งจริง
มาดิมามา
นี่แล้วกูเปิดแล้วนี่แล้วกูเปิด
กูอยากชอบเฮียลูกทะเลาะกัน เฮียป้า
สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้
ลูกตีกันดิ
อีเอาคอนี่มีตาม
ปล่อย ปล่อย
เดี๋ยวผมมาลงแป๊บนึง
โอเค
มือแป๊บ
โอเค
ครับผม
อย่าตีกัน
โอ้ยปอยมาดิไว้นายจืดมาดิมาดิ
ตีกันหลังโรงพยาบาลไหม
พี่ดิมา โอ้ย
ตีกันหลังโรงพยาบาลนู่น
มาดิวะมาดิมาดิ
ตกแล้วเสียสลบ
ดู ทุเรศ ไปเดี๋ยวผมไปหลังบ้านก่อน เจอกัน
ทำไม แฝดตัวเองตายแล้วกู
สองหมื่น
สองหมื่นอะไรเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวเป็นพี่น้องกูเฉยๆนะกูไม่ชุบมึงเนี่ย ไม่ใช่พี่น้องกูไม่ชุบมึงละ ปล่อยเออแค่นั้นแหละ
ได้เจอมึงกูกระทืบด้วย
เออเมื่อกูอ่ะไม่ไม่เดี๋ยวอย่าได้เจอกันอีกเลย
เออชาตินี้อยากได้เจอกันอีกเลยนะ
ลูกมึงดิ ดูลูกมึงดิไอ้เทคกู
ลูกกูก็ลูกมึงไง
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วมึงจะทำไมล่ะ
ลุงมีอาหารไหมอ่ะผมไม่มีอาหาร
แบบแบบแบบ
โดนัทอะโดนัทมาก็ได้โดนัทมีไม่ใช่เหรอลุง
มาแล้วครับ ลุงลุง
ว่าว่าว่า
อ๋อเป็นโต
เพราะว่าผมจะไปจกสายไฟ
ไปเลยเหรอแป๊บนึงตำรวจมีกี่คน
อ่
สบายเลยเหรอ
สี่คน
า ถ้าโดนจับก็ มอบแม่งเลยจะได้ไม่ต้องเจล
อืม
ถ้าเราเออดีว่ะ
นอกเสียจากเราจะหนีอะ
ใช่ใช่ใช่
หนีก็โดนเจล เสียตังค่าพาวอีก
งั้น งั้นขอประเดิมแล้วกันขอประเดิมเลย
เฮ้ยช่าง
หน้าโรงพยาบาลเนี่ย
ต้องเรียกช่างมาเนี่ย เฮ้ยใจเย็น
อ่ะมันจบไปแล้ว
ต้องบานเนี่ยเหรอ
มีคนจบแล้วลุง
ตำรวจมาแล้ว แล้วกูจะซ่อมรถยังไงวะเนี่ยเรียกช่าง
<laughs>
ลุงก็ไปซื้อของซ่อม
เอ้า อะไรวะ หาคนในฝันชื่อลุงบาน รู้จักแมวใหม่หาคนในฝันชื่อลุงบานเย้ ใครวะ
ชัดไดโนแหละ
ไดโนเหรอ
ว้ายตัวนี้จกได้จกได้หมดทุกตู้เลยแค่จกเปล่า
อะไรนะ
ตรงนี้เพียบเลย
ตำรวจเหรอ
อ่าไม่ไม่กล่องไม่ใช่กล่องกล่องอีกแล้ว
กล่องยา
ตู้สายไฟมีหนึ่งสองสาม สี่ห้า หกหกตู้อ่ะ
ที่ไหนอะ
อ่า หนึ่งหนึ่งเก้าลง ที่เดิมเลยที่มันเหลี่ยมซิกเล็กๆอ่ะ
เดี๋ยวหนึ่งหนึ่งเก้า โอ้โหมามาอยู่หน้าโรงพยาบาล
ใช่ เดี๋ยวผมจกเลย
ลุงอะอยู่ไหนเดี๋ยวหนูไปหา
อันแรกไป
โรงพยาบาลก็ได้โรงพยาบาล
<laughs> จะไปจกสายไฟเลย อ่าไปหาหลานก่อนก็ได้อ่าหลานหลานหลาน
อ่ะโอเคพลาด อีกไหนก็ไม่ให้กูเนาะ
จะไปจกสายไฟก็ได้ <laughs> คือต้องขี่กลับอีกอะ
ผมจก อ่า ตำรวจไม่ได้ผมอะ ไม่รู้ไปไหนแล้ว
ขี้เกียจเปล่า
ผมหนีผมหนีก่อนแล้วกัน
แล้วซันนี่อยู่ไหนอะ
อยู่หลังโรงพยาบาล
อ๋อโอเคต่อยกันอยู่เหรอ
เปล่าเปล่า
เฮียโหจัดต่อยกัน
เอ้ยถ้าแม่งซันนี่แม่งมีคนรู้จักเยอะไหม ถ้าแม่งลุงไม่มีใครรู้จักเลยวะ
<laughs>
ต้องทำไงวะให้คนรู้จัก
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ยังมีไม้ปะเนี่ย
ขอพี่เหรอปากก็พี่เหรอมึงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็ดบัฟแรง
สภาพแหลกอะไรตอนอันนี้วะไอ้เหี้ยสุดท้ายยิงไม่ได้อีกเลย
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเอาแบ่งดิเอาแบ่ง
กินมาทำไมวะเนี่ย
เอาแบ่งดิเอาแบ่งดิ
เออแบ่งแบ่งแบ่งเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเกินเกินไปเกินไป
คนหัวขาวอยู่แก๊งเอ็น
เอาละเอาละเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่เว้ยหนึ่งหนึ่งสี่เว้ยโอนมาโอนมา
แปลกแปลกแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
มันแปลกๆแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้เล่นใหม่มันจะเป็นแบบนี้แหละได้แค่นั้น
นายกปะเนี่ย
แล้วไม่ให้เพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไร
สองห้าสองห้า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
บ้าใส่แว่น
ไม่ให้แบบดีสกินกู
เออน
ายกเหรอ
ใครวะ
ไม่ใช่เริ่มต้นมันจะเป็นแบบนี้ไหมฮะ
แล้วเขาให้มาไหม
ไม่รู้
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
โออาอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยหนุ่มใครเนี่ย
มันมันตอมอแล้วมั้งถามมัน
เอาเอาเอาไอ้แล้วก็วิ่งอะไรวะคนอะไรวะเนี่ย
ลุงหัวขาวหนูรู้อยู่เขาอยู่แก๊งเอ็นวีแน่เลยอ่ะหนูเห็นเห็นใส่สูทอยู่
ใช่เหรอ
ใช่หนูเห็นใส่สูทอยู่
เสียงดังจังเลย
โรงพยาบาล
ใช่ป่ะเอ้ยรู้จักชื่อได้ไง รู้จักชื่อได้ไง
หนูไม่รู้ว่าแต่หนูเห็นใส่สูทเอ็นวีอยู่อ่ะ
แล้วลุงชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้หนูเรียกว่าลุงหัวขาวก่อนอ่ะ
ลุงหัวขาว
ลุงหัว
ทำทำทำยังไงจะให้คนรู้จักเยอะๆทำไง
เหรอหนูไม่รู้อ่ะหนูไม่ใช่คนฮอตอ่ะ
เราไม่ใช่คนฮอตนะไม่ร้อนเลยอยู่ในห้องแอร์เลย
ชื่อชีโบชูบี้ครับ
ชีโบโชบี้
ใช่ ถ้าลุงอยากฮอตลุงก็ไปลุงก็ไปตากแดดเยอะๆ
เกินไปเออ
ลุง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 
ว่าว่า
ผมจุกแต่ไฟผ้าสองอันแล้วทีเนี้ยตลอมาตลอชนผมผมเลยลงรถดูอ่าคนตัวผมนะครับเอาโอเคคนคนก็ได้ครับผมไม่มีอะไรเลยไง <laughs> ไปโดนจับ
เอาพลาดอ่ะพลาดอ่ะ
ใช่พลาดแล้วตำรวจมาปุ๊บผมก็แบบ ห่างไปแล้วไกลแล้วแต่ตลอมาชนผมไหมผมเลยว่าอ่ะคนตัวไหมครับ ตลอเลยคนก็ได้
มีงี้เนี่ยดีนะพลาดดีนะพลาดสองเส้นไม่พลาดแล้วจบเลยนะนี่ตำรวจอยู่หน้าโรงพยาบาลเต็มเลย <laughs> ว่าทำอะไรกันวะ
ไม่รู้เด็
ไอ้นี่เป็นไรเนี่ย
ตำรวจเหงา
ไม่มีคนมาเลยลุง
ฮะ
ผมจะขึ้นมีดก็ขึ้นไม่ได้ไม่มีคนมา
ขึ้นอะไรขึ้นอะไร
ของไม่ครบเลยเออ
ขึ้นอะไรนะ
ขึ้นมีดอะ
ขึ้นมีดเดี๋ยวจากลุงก็ได้
ไม่ทักมา
ไอ้ลูคัสมีอะไรยังอ่ะในตัว
เออค่ะหงุดหงิดอะทักมาทั้งวันแล้ว
ฮัลโหลคัส
โอ้ย
มึงก็เนาะ
ตำรวจกินกล้วย
ห้าแค่นั้นแหละ
อ้าวลูคัสหายไปเลยวะ
อ่าครับอยู่นี่ครับ
ที่ไหนอะ
อยู่หน้าโรงพยาบาลครับอยู่หน้าโรงพยาบาล
เมื่อกี้ไม่เห็นเหรออ๋อเพิ่งขี่รถมา ก็ว่าอยู่ทำไมไม่เห็น อ้าวแตกเป็นไรแตกอะ
อะไรใครแตก
ใช่ปะไอคนที่นอนเนี่ยอ๋ออันนี้มันซันนี่นี่หว่า
ผมไม่รู้ว่าว่างแค่ไหนนะผมซื้อสวิตช์
ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในในการตัดคลิปต่อคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อ รอรับชมและรับฟังได้เลย สวัสดีครับ บ๊ายบาย